โอ้
สนุกมากเลยเหรอในเกลิกไกล
สนุกครับมันเป็นเรื่องของหมาหลงทางครับที่ไปเจอขอทานแล้วขอทานก็ให้ข้าวกินมันก็เลยซึ้งใจติดตามรับใช้มาตลอดแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีรถบรรทุกเนี่ยเมายามา
อ้าวพอแล้วนายเกริกไกรรุยไม่อยากฟังแล้ว
วิ่งมา งั้นเอาเรื่องนี้ดีกว่านะครับนี่ครับคุณรวิต้องชอบแน่ๆเลยเขาให้สัมภาษณ์คนที่รอดตายมาจากตึกถล่มอะครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะรวิไม่อยากฟังอ่ะเรื่องเศร้า
แล้วคุณรวิจะเอาอะไรล่ะครับนี่ดีกว่านี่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  เล่นเกมไหมครับ
ไม่เอาอ่ะเบื่อจะตายอยู่แล้ววันนี้เล่นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งได้มั้ง
โอ้ก็เล่นในร้อยแปดสิบครั้งเนี่ยคุณรวิแพ้ผมมาตลอดผมก็อยากจะเล่นให้ชนะไปตลอดสิครับ
นั่นแหละถึงเบื่อ
โอ้แล้วคุณรวิจะเล่นอะไรล่ะครับ
รู้แล้ว
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบห้าสิบหกสิบหก โอ้ยอยู่นั่นแน่เลย
เอ๊ะ ประตูบ้านเปิด บ้านก็ไม่ได้ล็อก โอ้ ลูกแม่ ลูกวิ
<laughs> อย่านึกว่าจะหาไม่เจอนะแม่สาวน้อย ออกมายอมฉันซะดีๆ
ลูกวิ
<laughs> ข้าก็เจอเจ้าแล้ว <laughs> โป้คุณหนูละวิ โอ้โหโป้งแล้วยังลีลายังไม่ยอมตายอีก ก็ได้ต้องให้แตะตัวแบบไอ้คงไอ้แค่ก็ได้ <laughs> เจ้าจะต้องตาย
บ้าจริงๆนะลูก มดลูกมดมดโอ้ยตายแล้วลูกตายแล้วไม่ต้องตกใจนะลูกนะเป็นยังไงบ้างลูกโอ้ยดูไอ้บ้านี่ดีนะเนี่ยแม่เข้ามาช่วยทันเวลาเห็นไหม ถ้าอย่างนั้นนะนี่ปืนอยู่ในกระเป๋านะแม่จะเอาปืนเนี่ยยิงสมองให้มันกระจุยกระจายไปเลยลูก
แม่
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะไปเร็วลูกเข้าบ้านแม่จะโทรศัพท์ไปแจ้งโปลิสนะลูกนะให้มาจับตัวมันเข้าคุกเร็วๆลูกไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ แม่ตีหัวเพื่อนหนูอะ เพื่อนหนูนะคะเอ้ยในกอไก่เฮ้ยในกอไก่เป็นไรเปล่า เฮ้ยในกอไก่อย่าเพิ่งมาลมนะ
เนี่ยเนติเธอรู้ไหม เธอเนี่ยกำลังจะให้พี่เนี่ยเป็นผู้ร้ายฆ่าคนและเธอรู้ตัวไหมเนี่ย
ก็แหมพี่รินจะไปจะมานี่ไม่มีการบอกกล่าวกันล่วงหน้าไม่งั้นนี่นะเรื่องทั้งหมดมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ
อ่าอ่าสรุปแล้วพี่ผิดไม่เป็นไรพี่มันผิดเอง
เออเออเปล่าเปล่าพี่พี่พี่ไม่ผิด
พี่มันผิดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ่าอ่าคุณแม่คะคุณแม่จะย้ายมาอยู่แถบเอเชียใช่ไหมคะแล้วจะอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือจะมาช่วยหน่วย
ไม่ผิด
แอนแทค ในเมืองไทยคะ
ทีแรกนั่นแหมเรานี่กะจะทำให้เซอร์ไพรส์ดูสิไม่น่าเลยจริงๆอะไรก็ไม่รู้
เอาละเอาละเอาละพี่รินเอาละ
ฮ่า
ถือซะว่ามันเป็นจังหวะเป็นโอกาสเป็นความบังเอิญเป็นกรรมของนายเกริกไกรมันก็แล้วกัน
อีกที่มีน้ำครับ
เออ นี่ นี่เออเนี่ยเกิดไกล ฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะฉันขอโทษฉันเสียใจจริงๆอะนะแล้วแล้วหมอเขาว่ายังไงมั่งฮะ
ก็หมอบอกว่าไม่เป็นไรมากครับ ถ้าตีต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับหมอบอกว่าปองครับ
โอ้โห
เพราะมันจะไปกระทบกระเทือนสมองส่วนพาราเทลัมครับ
เซรีบรัม
นั่นแหละครับแบบ แผลก็เลยฉีกออกมาเยอะหน่อย หมอบอกว่าสะบัดข้อมือเนี่ย แบบเชือดเฉือนเนี่ยมันคล้ายๆเชือดนิ่มๆนะครับ
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรนะครับเย็บไปแปดเข็มแค่นั้นเอง นี่และตอนเด็กๆผมก็เคยครับเคยโดนนี่ครับ นี่
โอ้ยอะไรอ่ะ
ปลาวาน
หมากัดหัวครับ
อ๋อ แล้วบ้าไหม
ก็เกือบบ้าครับเผอิญหมาตัวนั้นมันเป็นหมาขี้เรื้อนครับ
อ้าว
เออผมลืมไปครับผมต้องไปทำอาหารต่อขออนุญาตหน่อยครับ คิวมี
ในเกลือไก่อะทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะคุณแม่ แถมยังดูแลการบ้านการเรือนให้พวกเรานะคะ
เออ นี่นติ เธอรู้ไหมพี่เนี่ยผิดหวังมากเลยนะในตัวเธออะ ฮะผิดหวังเข้าใจไหม ตอนแรกที่พี่ตัดสินใจส่งลูกมาอยู่กับเธอเนี่ยพี่ก็คิดว่าเธอเนี่ยจะดูแลหลานสาวอย่างดี ภาพที่พี่เห็นภาพแรก ลูกวิ เล่นอยู่กับเด็กผู้ชายหนุ่ม แล้วเล่นอย่างพี่เลนพี่เลนอะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ
โธ่แม่ รุยไม่ได้เล่นพี่เลนอะไรนะคะรุยเล่นซ่อนหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะในเกลือไกลเป็นเพื่อนของรุยด้วยนะคะ
ใช่ครับพี่นี่ผมไม่ได้แก้ตัวแทนในเกริกไกรนะครับ แต่ในเกริกไกรอ่ะจริงๆแล้วก็เหมือนเพื่อนสนิทของรวิคนหนึ่งไอ้เรื่องที่จะเป็นอะไรอย่างที่พี่คิดไม่มีหรอกครับ
ไม่ต้องพูดเธอไม่ต้องพูดไอ้นายเกิดไกลนึงน่ะเขาก็เป็นผู้ชายใช่ไหมเป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหม ก็ไม่ควรจะปล่อยให้แหม
โป๊ะชึ่งชึ่งโป๊ะชึ่งชึ่งทำงานทั้งวันได้พันห้าวันนี้แต่งสามหน้าได้ห้าหมื่น ปึ้งชึ่งโป๊ะชึ่งชึ่ง
รวิชินแล้วล่ะค่ะ ก็เพราะคุณแม่เองนั่นแหละไม่รักรวิอ่ะถึงส่งรวิมาอยู่กับแม่ติ
ถ้าแม่ไม่รักลูกวิแล้วแม่จะรักใครล่ะจ๊ะลูกฮะ
รักรวิก็ต้องให้รวิอยู่กับแม่สิคะ
มันจำเป็นนะลูก ลูกโตไปแล้วเนี่ยลูกก็จะเข้าใจนะจ๊ะที่แม่ส่งให้ลูกวิเนี่ยมาอยู่กับนติก็เพราะว่าแม่ไม่ต้องการให้ลูกลำบากรู้ไหมจ๊ะ
รวิไม่เข้าใจจะลำบากยังไงรวิก็ยอมอ่ะ
ไม่เอานะลูกไม่งองแงนะจ๊ะ แม่เนี่ยก็ต้องไปประเทศนู้นประเทศนี้อยู่ตลอดเวลาและบางประเทศเนี่ย มันก็ไม่มีโรงเรียนเรียนหนังสือแล้วจะทำยังไงล่ะลูกฮะ แล้วลูกวิจะทำยังไงจะเรียนที่ไหนล่ะจ๊ะ
โถแม่อยู่ที่นี่รวิก็ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกันน่ะเดี๋ยวก็ส่งไปค่ายนี้เดี๋ยวก็ส่งไปค่ายนู้นแถมยังต้องเรียนภาษาไทยอาทิตย์ละครั้งน่าเบื่อจะตาย
อ่าเอาละเอาละแล้วแม่จะจัดการให้ก็แล้วกันนะลูกนะไปขึ้นไปข้างบนอาบน้ำอาบท่าแปรงฟันให้สะอาดแล้วเข้านอนซะนะลูกนะ
นี่ติ
ฮะ
แกว่าพี่ลินเขาจะเกลียดฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่หรอก พี่ลินนะใจดีจะตายป่ะแกคบๆกันกันไปอีกหน่อยก็เข้ากันได้เองแล้วเว้ย
ฉันห่วงนะสิ
เออนี่ไอ้เข้ม เออแกช่วยหยิบยาไอ้ แก้คันให้ฉันหน่อยได้ไหมวะ ดีถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ไม่หายสักทีนะไอ้ผื่นไอ้อะไรเนี่ย มา
แกทายด้วยแล้วกันฉันไม่เอื้อมไม่ถึงว่ะ
ต้องทายทุกวันทุกคืนเลยนะ คราวที่แล้วก็สิวทีละ
นั่นแหละอ่า ดี
คราวที่แล้วก็สิวคราวสิวหายก็เป็นเกลื่อน คราวนี้กลากเชียว
เกินไปแก เออดีอย่างนั้นเพื่อนแรงแรง
อืม
เออ แรงอีก
อืม
เออ เอ้ย มัน
มันแน่ละ
เออ เฮ้ย เออ
นุชชอบความคล่องตัวค่ะ แต่พอถึงวันนั้นจะทำอะไรก็ไม่คล่องตัวอย่างใจ
เป็นไงบ้างจ้าลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า หิวหรือยังเนี่ย
หิวแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราทานกันนะเออเดี๋ยวแม่เทอันนี้ให้นะลูกนะ
เอานิดนึง
นิดหนึ่งนะ จุกก็แน่นเชียว อืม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  ตายแล้วมันมันแข็งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะลูกนะแม่ลองก่อน ว้า
ไม่ออก
เออดูสิยังไม่ออกอีก เออ อืม อืม
โอ๊ย ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วครับ อย่าตีซ้ำอีกเลยนะ
ดูสิอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยไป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 จัดการให้หน่อยชื่ออะไรเนี่ยเธอชื่ออะไร
เกิดไกลครับ
เออเกิดไกลไปไปแค่รู้ให้มันกว้างๆหน่อย ทานเลยนะลูกนะ เร็วๆเข้าใจเร็วๆ ได้ยัง
ได้แล้วครับ
อ่ะลูกมาแม่เทให้นิดนึงนะ พอไหม
พอค่ะ
เออนี่ เกิดไกลไอ้ค่ารักษาพยาบาลของเธอเนี่ยนะฉันจะออกให้เวลาเธอไปหาหมอล้างแผลทำแผลอะไรเนี่ยมาบอกฉันนะ
เออเอคิวมีเออขอบคุณมากครับคือคุณรติจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วทำไมสองคนนี้ยังไม่มาลูก
อ๋อบางทีอ๋อนี่ไงคะ
Morning ครับพี่เรน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยีวิ
อ่าสวัสดีสวัสดีค่ะ หลับไปไหมคะ
อาทานกันเลย นี่เออ โรงเรียนของหนูวิว่าไงจ๊ะฮะ
อ๋อตอนนี้ผมก็ดูดูให้อยู่นะครับพี่อ่าตอนนี้โรงเรียนใน เมืองไทยเนี่ยนะครับโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมีเยอะมากเลย
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยเห็นว่าระวิเนี่ยเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ไม่กี่เดือน ก็อยากจะให้คุ้นเคยแล้วก็ภาษาไทยคล่องมากกว่านี้อันนี้ผมว่าพี่รินไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ
อืม อืม
ผมรับรองเลย
ต้องหาให้มันดีๆหน่อยนะให้เขาดูแลอบรมดีๆหน่อยนะพี่เป็นห่วง
ครับครับ ครับ
เอางี้สิครับพี่ลินก็ให้เยลวีเนี่ยเทียบเกรดเลยนะคะแล้วก็ไปอยู่โรงเรียนคอนเวนต์ดีๆเลยให้ซิสเตอร์เขาดูแลนะครับเป็นโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยหนูว่าดีนะคะจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องผู้ชงผู้ชายมาวอแวร์จุกจิกให้กวนใจนะฮะ
เออ หนูวิอะนะเขาต้องอยู่โรงเรียนสหศึกษา เขาจะได้เข้าใจว่าชายจริงหญิงแท้มันเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ คนเราสมัยนี้มันแปลกดูกันยากยากไม่เข้าใจเลย หนูวิก็จะได้รู้ว่าของจริงนั้นมันคืออะไรเข้าใจไหม
พี่ลินครับ
อะไร
ผมมีเรื่องจะพูดกับพี่อะ
มีเรื่องอะไรจะพูดกับพี่
ผมว่าอันที่จริงพี่ไม่น่าไม่น่าไปว่าเพื่อนผมอย่างนั้นเลยอะ
อ๋อไอ้กระเทยน่าเกลียดน่ากลัวคนนั้นน่ะเหรอ
แต่
ฮะ
เพื่อนผมเขาไม่ได้เป็นกระเทยนะพี่
นี่ ลติ พี่เนี่ยมีน้องชายคนเดียวคือแกนะ แล้วพี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าแกเนี่ยจะทำชื่อเสียงให้กับวงตระกูลอย่างดี ไม่ใช่มาแต่งงานกับไอ้ผู้ชายที่มันเอาเอาอะไรเนี่ยเอาผู้ชายมาเป็นเมียเนี่ยมันทุเรศทุลังแกรู้ไหม
พี่ก็นี่พี่เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วนะครับ
นี่แกอย่ามาเถียงฉันนะ ฉันเห็นแกนะลูกตาสองลูกตาของฉันเนี่ยเห็นแกนะ บทลักพิศวาสกันแสนที่จะทุเรศทุลัง นี่ละติ ฉันจะบอกให้รู้ไหม ฉันเนี่ยเสียดายแกเป็นที่สุด เสียดายความรู้ของแก เสียดายความหล่อของแก เสียดายความสามารถของแกด้วยแกรู้ตัวไหม
เศษใจที่ช้ำฉันจะเก็บฝังลงไปข้างใน หลบมันเข้าไว้ ให้มันฝากลึกในใจจดจำ
เอ่อในไกลๆช่วยเขียน friendship ให้รวิหน่อยสิ
เขียนอะไรเขียนทำไมครับ
ก็เขียน friendship ไง เขาเอาไว้ให้เพื่อนเนี่ยเขียนความรู้สึกที่มีต่อกัน เออแล้วเขียนที่อยู่ด้วยนะรวิจะได้เขียนมาหาในเกิดไง อย่าลืมรูปด้วยนะรวิได้ดูอะไรยามคิดถึงเกิดไกลไงนะ
เออแล้วคุณรวิจะไปไหนอะครับ
โธ่ วิจะไปเมืองนอกกับคุณแม่ไง ไม่ต้องห่วงหรอกว่างๆเดี๋ยวรวิมาหานะแล้วเดี๋ยวซื้อของฝากมาให้เยอะๆเลย
เซ็นตรงไหนครับ
เซ็นตรงไหนก็ได้ที่ชอบอืมตรงนี้แหละ
หน้านี้นะครับ
ตรงนี้เลย
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
เฮ้ยไม่ใช่ก่อไกลทั้งงานแต่งงาน
ขอโทษครับ
นี่นี่ friendship
ขอให้คุณหนูระวิ จงมีความสุข กินดีอยู่ดี และขอให้ เรียนเก่งๆนะ ครับ คอรอไม่กัดบอครับ อ่ะ ไปแล้วครับ
ขอบคุณมากนะ
อ้าว อยู่บ้านนะลูกไม่ได้ออกไปข้างนอกคุณแม่เหรอคะ
เออ นายเข้มคะ นายเข้มสอนรุยแต่งหน้าหน่อยสิ
อืม สนใจอ่ะลูก นี่นาว่าระวิอ่ะนะตั้งใจเรียนดีกว่านะลูกนะแล้วก็พอจบมาก็หาอย่างอื่นทำอ่ะเพราะว่าไอ้ช่างแต่งหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกหรอกลูก
โธ่นายเข้มเอาไว้ประดับความรู้ไงคะรวิก็เป็นสาวแล้วนะคะเห็นไหม จะได้ใช้ยามจำเป็นไงคะ
สนใจจริงๆเหรอ อ่ะก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปห้องน้ากันแล้วกันนะเครื่องมือเยอะดี
เอ่ออีกอย่างหนึ่ง นายเข้มสอนรวิเดินแบบด้วยนะคะ ใครๆก็ว่ารวิอ่ะเดินกระโดกกระเดกอ่ะ
เดินแบบ
ก็ เดินสวยๆอย่างพวกนางแบบที่น้าเข้มแต่งหน้าให้ไงคะ เอ๊ะหรือว่าน้าเข้มสอนไม่เป็น
อ๋อ ของกล้วยกล้วยแหมนางแบบใช่ไหม
ใช่
อืมเนี่ยอ่านี่ขนาดขนาดนั่งให้ดูนะ
อ่ะฮะ
นี่เห็นไหม อืมถ้าเดินนะยิ่งกว่านี้อีกเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนเดินแบบให้ไป
ค่ะ
อ่ะ มาหล่นละลูก กระเป๋ามันก็แย่แล้วนะใบตั้งแปดหมื่นกว่า
มา
อ่ะไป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  เป็นไง ฮะ วัยรุ่นเนี่ยต้องแต่งบางๆนะลูกนะอย่างระวิเนี่ยมีน้ำมีนวลอยู่แล้วเราก็แต่งบางๆถ้าแต่งหนาๆนี่มันดูจัดจ้านนะลูกไม่สวยเป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ เออแล้วรวิจะแต่งหน้าเก่งๆเหมือนน้าเข้มได้สักเมื่อไหร่ฮะ
โอ้โหของอย่างนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์อันโชคโชนนะลูกนะอย่างน้ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยอุ้ยน้าแต่งมาเป็นพันๆหน้าเชียวนะอ๋อ แล้วคิดดูนะเออสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องหมั่นฝึกปรือฝีมือนะถ้าเกิดว่าเราได้หน้าทศกัณฐ์มายิ่งดีเพราะแต่งทีละสิบหน้า
อืม เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะให้รวิแต่งหน้านะเข้มนะคะ เป็นว่าฝึกการเรียนแล้วกันนะคะ
<laughs> อืมดีแล้ว
ดีสิคะมานี่เลยเดี๋ยวรวิเริ่มแต่งเลยนะคะเช็ดหน้าก่อนใช่ไหมคะ
อ่าโลชั่นล้างหน้าแน่ใจนะ
ได้ แน่ใจสิคะ
อ่า
อ่าเช็ด
อืมเช็ดให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วต่อไปอะไร
แล้ว ครีมรองพื้น
ถูกต้องอ่าครีมรองพื้นอยู่นี่
อืม
แล้วทำไมต้องให้นักเข้มใส่กระโปรงด้วย
ก็ ถ้าน้าเข้มใส่กระโปรงมันได้ดูเหมือนการเรียนเดินแบบจริงๆไงคะ ไงไงถ้าน้าเข้มไม่ใส่กระโปรงมันน้าเข้มดูเหมือนผู้ชายอ่ะ อืม อย่างเงี้ยแหละสวยแล้วค่ะ
สวยเหรอ แบบนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ สวยค่ะ ว้าว
เปิดกระโปรงให้ดู นี่อีกชั้นหนึ่ง
เออเจ๋งสุดเลย
การเป็นนางแบบ เริ่มต้นจาก ตัวเราต้องตรง นะลูก ตรงๆเชิดหน้าเล็กน้อยพองาม แอนหน้าอกไว้ ก้นเรียนต้องสะบัดเล็กน้อยสะบัดแต่พองามนะลูกนะดูตัวอย่าง เริ่มเดิน พอถึงปลายแคทวอล์กเราต้องโพสท่านิดนึง แล้วต้องหมุนกลับนะลูกนะ ทีนี้บางครั้งแคทวอล์กบางที่เขาจะมีทางแยก เราต้องทำท่าลังเลนิดนึงท่านี้เขาเรียกว่าท่าลังเลไม่แน่ใจจะไปทางไหนดีดูตัวอย่างนะลูกนะ สมมติเดิน นะ นะไปถึงปลายแคทวอล์กทางแยกเราต้องทำท่าตัดสินใจนิดนึงเอ๊ะไปทางไหนดีทางไหนดีทางไหนดีตัดสินใจออกแล้วไม่ไปทางไหนเลยหมุนกลับนี่ก่อนหมุนกลับอาจจะโพสท่าอีกเล็กน้อย เข้าใจหรือเปล่าลูก
คุณแม่คะ